วัดภาวนาปาล์มบีชได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ จากนั้นเป็นการสัมมนาหล่อทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงด้วยการรับชมสื่อ ก่อนที่พระประหลัดชาติชายชาคาโรจะได้เล่าถึงคุณธรรมของคุณยายอาจารย์ ต่อมาจึงเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสายใจสุริยชัย และกัลยาณมิตรปราณีโควินนำกล่าวคำถวาย ส่วนสาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ภาคบ่ายเป็นพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรอัครพัทราน และกัลยาณมิตรจิรษาชุนหสุนทร เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบางสุกุลจีวร จากนั้นประธานอุทิศส่วนกุศลพร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมกันทอดผ้าบางสุกุล ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายปัจจัยหล่อรูปเหมือนทองคำคุณยายอาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรวิชัยกาสินพิลา และกัลยาณมิตรมาลีแดง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายปัจจัยร่วมบุญไทยธรรม สามหมื่น วัด มีกัลยาณมิตรสายใจสุริยชัย และกัลยาณมิตรปราณีโควิน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งได้น้อมนำปัจจัยถวายแด่ประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน